สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ตั๊ก Chery แจ้งวัฒนะนะครับ คลิปที่คุณผู้ชมดูอยู่คันนี้นะครับ ก็คือเป็น Chery V ยี่สิบสาม นะครับ สีเขียวรุ่นพีคขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ความพิเศษของคันนี้ก็คือจะได้ล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ต่อยอดมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็นตัว plus ที่เป็นรุ่นล้อขอบ สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็จะนำเสนอให้ชมว่านะครับ พอเป็นสีเขียวที่เป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ จะมีความหล่อแบบไหนนะครับ ก็จะหล่อแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ได้รับความนิยมเยอะมากนะครับ มียอดจองเยอะมากนะครับ โดยจากเซลล์ท่านอื่นๆนะครับ ก็มียอดจองสีเขียวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมเนี่ยก็เป็นสีเขียวที่มียอดจองเยอะที่สุดเลยนะครับ จากที่ผมเก็บยอดจองมาทั้งหมด ยี่สิบ จองนะครับ สีเขียวผมเป็นสีที่รับความนิยมเยอะที่สุดเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยนำคลิปนี้มาถ่ายไว้ให้กับคุณลูกค้าที่สนใจ Chery V ยี่สิบสาม นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก นะครับ ผมถ่ายคลิปวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ประกาศราคานะครับ แต่ว่าตอนที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ ราคายังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องราคาอีกทีหนึ่งนะครับ หรือช่วงบ่ายๆของวันนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจยังไงก็โทรมาหาผมเพื่ออทราบสอบถามเรื่องราคารถได้เลยนะครับ ประมาณช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะประกาศราคาแล้วนะครับ โดยที่ตอนนี้รถมาลงครบทุกสีแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นพีคสีเขียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ได้ล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสีหนึ่งครับ คือสีขาวครับ นี่ครับ เป็นตัวพีคเหมือนกันครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ได้ล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่นะครับ โอ้ ผมเนี่ยไม่มีลูกค้าสีสีขาวเลยครับ งงมากนะครับ ทั้งๆที่เป็นสีที่เป็นสีที่คนไทยนั้นชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ สีขาวนะครับ เป็นสีที่ดูสะอาดตาดีนะครับ แล้วผมเองก็เป็นคนที่ชอบสีขาวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสีที่ผมชอบจริงๆ ผมจะชอบสี silver มากกว่านะ นี่นะครับ นี่นะนี่นะครับผม อ่า ผมก็เลยถ่ายสีขาวมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆรถจะมาลงเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวสีบรอนซ์เงินก็จะตามมาอีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูสีขาวก่อน อันนี้เป็นแสงที่คุณผู้ชมดูอยู่ตรงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนไม่ใช่ขาวเลย เหมือนจะเป็นขาวมุกเลย แต่ต้องบอกว่ามันมันเป็นในเรื่องของแสงไฟสปอตไลท์ที่อยู่บนอาคารที่ส่องลงมานะครับ มันเลยอาจจะทำให้ตัวกล้องนะครับที่ผมถ่ายเนี่ยสีอาจจะดูไม่ได้ตรงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ่ายจากมือถือ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ถ่ายแบบ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ เพราะฉะนั้น ความกว้างของเลนส์ก็จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ปกตินะครับ ก็อยู่ในที่แสงน้อยมันก็จะดูครึ้มๆหน่อยนะครับ ก็ถ่ายให้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ชอบสีขาวสีนี้นะครับ ผมยังไม่มียอดจองเลยนะ ยังไงก็ท่านใดที่สนใจโทรมาจองกับผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้สีขาวนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีคิวสีขาวเลยนะครับผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะ สีขาวนะครับนี่ครับอยากได้ครับอยากได้อยากได้ยอดจองสีขาวครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มียอดจองเลยนะครับ นี่นะครับมาได้เลยนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ ตั๊กณัฐนันท์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวถ้าผมจะพาไปดูอีกสีหนึ่งครับอ่านะครับอันนี้สีเขียวนะ เวลาอยู่ข้างในโดนแสงไฟมันสีมันก็อาจจะผิดแปลกไปนิดนึงนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของสีเมทัลลิกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสีดำครับ สีดำเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าเขาดูแบบดูแบบดุดูขรึมมากนะครับ แต่งโอ้โหแต่งสวยแน่นอนสีดำนะครับ แต่งขึ้นเลยนะสำหรับใครที่ชอบแบบโทนดำๆนะครับ ผมบอกว่าคันนี้ดำดำได้ใจดำดุดันเลยเพราะดำทุกจุดจริง ๆ นะครับ ไม่มีสีอะไรมาแบบเล็ดลอดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวกล้องตัวนี้มีการปรับปรับเป็นเลนส์แล้วนะ ดูจากมือผมนะครับ แสงมันจะดูแบบเป็นเพี้ยนแล้วนะครับ เพราะว่าตัว เอ ไอ มันน่าจะช่วยทำให้นะครับ ปรับรูรับแสงให้นะครับ สีดำก็จะดุๆแบบนี้เลยนะ ด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรมาหลุดโทนเลยครับ เป็นโทนดำหมดเลย โลโก้ชื่อแบรนด์ก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับ อันนี้รถเพิ่งมาลงนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ยังไม่ได้ พี ดี ไอ เลยนะครับ ช่างก็กำลังไล่ตรวจเช็คตรวจสภาพรถนะครับ นี่นะครับ ก็ถ่ายให้ดูก่อนเลยนะ สีดำเป็นสีที่แต่งขึ้นอีกสีหนึ่งเลยนะสำหรับใครที่ชอบสีดำนะ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สวยแน่นอน ผมมีลูกค้าจองสีดำอยู่เหมือนกันครับ ก็ผมเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยเขาชอบแน่นะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ชื่นชอบทรง Boxy อยู่แล้วนะครับ เล่นรถทรงนี้อยู่แล้วนะครับเขาผมเชื่อว่าเขาชอบแน่นอนนะครับ เขาซื้อเก็บเป็นคอลเลกชันเลยนะครับ รถ Boxy นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยเลยครับ สีดำสวยมาก เดี๋ยวให้ดูด้านท้าย เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายสีดำด้วย นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายครับ นี่นะฮะ นี่ครับด้านท้ายนะครับ อันนี้ไม่ได้มีการสั่นเลยนะครับ ใส่ถ่ายด้วยมือเลยครับ <laughs> ถ้ากระตุกไปบ้างไงขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ สีดำแบบนี้เลยด้านท้ายรถ คือสวยอ่ะ ถ้ายิ่งแบบติดฟิล์มด้วยนะอะไรด้วยนะโหคือสวยเลย มันจะเป็นรถที่แบบดำได้ใจคุณจริงๆ ถ้าคุณเป็นรถเป็นคนชอบเล่นรถแบบโทนดำมืดๆนะ ผมบอกเลยว่า Chery วี ยี่สิบสาม นี่ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ ส่วนด้านท้ายครับจะมีอ่าโลโก้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีออกเทาๆหน่อยนะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีคนไปแต่งหาโลโก้ที่เป็นคำว่า iCar มาใส่นะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นอ่าเพจที่เป็นโครเมียมนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวก็คงไปเปลี่ยนเอานะครับ ก็จะมีแค่ช่วงด้านท้ายนะครับ ที่อาจจะแบบมีมีหลุดโทนดำออกมาหน่อยนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยคือดำหมดเลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับสีดำนะครับ ใครที่ชอบสีดำชอบโทนแบบนี้ถ้าดูแล้วชอบนะ นี่ครับสีดำมันจะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่ไฟท้ายเป็นแบบเป็นแบบเป็น smoke ใสนะ นี่ครับสวยครับไม่ใช่เป็นไฟท้ายสีแดงนะ เป็นไฟท้าย clear ที่แต่ว่าเป็นเลน smoke นะครับ ก็จะหล่อๆแบบนี้นะครับ โลโก้เพจด้านข้างตรงนี้เป็นสีเทาตรงนี้ลอกออกได้นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ไปติดคำว่า iCar ก็ได้นะครับ ถ้าคนจะเอาไปแต่งนะครับ นี่เลยนี่นะครับ สีดำ หล่อๆแบบนี้คันข้างๆก็เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนคันนู้นเป็นสีส้มนะครับนี่ครับพอดีช่างได้เริ่ม พี ดี ไอ รถแล้วนะครับ อันนี้มีการถอดฝาให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับใช้น็อตหกตัวครับ นี่ครับเป็นน็อตแบบนี้ครับ ใช้น็อตแบบนี้นะครับ นี่ครับให้ดูน็อตเลยนะครับกล้องไม่โฟกัสอีกนะครับ นี่ครับใช้น็อตแบบนี้นี่ครับน็อตที่ถอดนะครับนี่ฝาปิดนะครับ ก็สำหรับสาย ดี ไอ วาย นะครับพ่อบ้านสายช่างทำได้แน่นอนครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ส่วนด้านฝากระโปรงด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็จะมีพวก coolant นะครับ น้ำมันเบรกนะครับ อันนี้เป็นไส้กรองแอร์นะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุที่จะต้องพ่วงแบตจริง ๆ นะครับ เขาได้ทำขั้วบวก สิบสอง โวลต์ไว้ที่ใต้คอนโซลพวงมาลัยไว้แล้วนะครับ สามารถที่จะพ่วงได้ในกรณีฉุกเฉินจริง ๆ นะครับ เขาก็คิดเผื่อมาไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบต สิบสอง โวลต์หมดแล้วจะไม่สามารถขับได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ แต่มันก็ยังจะต้องมีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เพื่อเลี้ยงระบบเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่เข้าสู่โหมดแบบล็อกรถหรือ sleep หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันต้องมีแบต สิบสอง โวลต์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะถอดออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวฝาเนี่ยมีน้ำหนักเบามากนะครับ เบามากแต่แข็งแรงนะครับ เหนียวมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก้มให้ดูด้านในครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะเขาก็จะมีแบบนี่ครับ มันมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบคนที่เล่นฝาแต่งอ่ะที่เป็นพวกฝาคาร์บอน Kevlar อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เขาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ฝาพวกนี้เขาจะไม่ไม่มีประเด็นอยู่แล้ว พวกนี้จะเข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับลูกค้าที่อาจจะยังไม่เคยผ่านการใช้ฝาคาร์บอนมาก่อน อาจจะมีความกังวลเรื่องความแข็งแรงหรือพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าความแข็งแรงจริง ๆ แล้วนะครับ ตัวคานด้านในยังเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ นี่ครับมีเหล็กทั้งหมดเลย แล้วก็มีค้ำโช้คหน้ามาให้จากโรงงานด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กกล่องด้วยมีความแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องความปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก controller module ต่างๆ มอเตอร์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ใต้ท้องรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นน้ำยา coolant ตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ที่ฉีดกระจกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เติม service ตรงนี้ได้เลยง่าย ๆนะครับผม นี่นะครับ ก็เปิดให้ดูเลยครับ ถ่ายให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ที่รถ test นะครับ จะมีปัญหากันว่าตำแหน่งผู้ขับขี่นั้นมองไม่มุมไม่กว้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวเฟืองกระจกด้านในแล้วนะครับ เพื่อให้สามารถปรับองศาได้ เพื่อรองรับการใช้งานพวงมาลัยขวาในบ้านเรานะครับ เพราะว่าตัว test drive ที่ส่งมาเนี่ยยังเป็นตัวกระจกข้างที่เป็นสเปคพวงมาลัยซ้ายอยู่ เพราะฉะนั้นองศาการปรับเนี่ยมันจะเพี้ยนครับ มันจะเพี้ยน มันจะมองไม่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 ครบถ้วนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือถือว่าแก้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผมก็เลยทำคลิปมาไว้ให้ดูไว้เป็นแนวทางครับ ตอนนี้ก็รีวิวครบทุกสีแล้วนะครับ สีขาวกับสีดำก็มีให้ชมแล้วนะครับ สีเขียวตัวพีคร้อยยี่สิบเอ็ดก็มีให้ชมแล้วนะครับ ส่วนสีบรอนซ์เงินนะครับตัวพีคนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ วันนี้รถกำลังจะตามลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยถ่ายรูปอัปเดตลงให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมเก็บเอาไว้ถ่ายในคลิปหน้าละกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนละกันนะครับ ขอฝากไว้สักนิดนึงละกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ Chery วี ยี่สิบสาม นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ตั๊กณัฐนันท์ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก นะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Motor Life Channel ของผมไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ